และแล้วเราก็ได้โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแจกหนักจัดเต็มเรียบร้อยเลยนะครับแจกเยอะมากจำนวนสิบกว่ารางวัลนั่นเองนะครับผมโอ้โหช้าหมดอดแน่นอนเลยนะครับผมเยอะมากเลย
ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Size Channel นะคะ
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ท่านก็อยู่ในช่อง Size Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาแจกโค้ดใหม่ล่าสุดของเกม Freefire นั่นเองนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จี เอ็ม เลยจัดหนักจัดเต็มแจกโค้ด Freefire จำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปเติมโค้ดกันเลยนะครับผมโอเค let's go ก่อนอื่นนี่นะครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้เพื่อเป็นพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมกดวางไว้เลยได้ กดวางนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆไป เติมใส่โค้ดนะครับผมโค้ดนี้นะครับผมโคตรแรงมากๆเลยนะครับผมโค้ด แจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยรอสักครู่นะครับผมรอสักครู่นี่เลยนะครับผมขอแสดงความยินดีไอเทมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะได้เป็นส่วนของ เอ เค Crimson Red เจ็ด ดี นะครับผม เอ็ม ซี สี่สิบ Crazy Bunny เจ็ด ดี แล้วก็ Silver Camo นะครับผมกล่องสมบัติจำนวนหนึ่งอันนะครับผมเสื้อยืดทุกประเทศนะครับผมแล้วก็กางเกงสีดำท้องฟ้า ปลอดโปร่งแล้วก็โอลิเวียนะครับผมแคลลี่โอ้โหแล้วก็ฟอร์ดนั่นเองโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะครับโคตรเดียวได้ทั้งสิบกว่ารางวัลนั่นเองนะครับผมโอ้โห ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Size Channel เราจะมาแจกโค้ดในครั้งหน้าต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆ